ไอดา ลูกทรายกองดิน
บันทึกประวัติศาสตร์เวทีราชดำเนินครับ 77 ปีมวยหญิงคู่แรกของเวทีครับไอด้าลูกทรายกองดิน
นี่ครับมีถีบไปทีนึงครับไอด้าเนี่ยต้องบอกว่าทักษะการออกอาวุธเนี่ยดีมากๆเลยครับ
เดินเข้าหาก่อนครับโอ้ดีครับเจอแข้งซ้ายครับ
นี่ครับ2แข้ง3แข้งของไอด้าครับ ไอด้าเนี่ยใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับไม่ปล่อยให้กินเปล่าเลยครับมีโต้ทุกดอกเลยทีเดียวครับ
เอาสิครับโอ้โห นี่ครับแม่กระโดดเข้ามาต่อยหมัดครับทางด้านไอด้าครับ